iketani ตึงตึงตื้อดึงตึงสปิสตาตึงตึงตื้อดึงตึงอากินะตึงตึงตื้อดึงตึงเอ้ยใจเย็นเย็น โอเคครับในที่สุดผมก็ทำได้แล้ว สุดยอดไปเลยนี่สวัสดีครับพบกับรายการพี่หมี TV รายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับวันนี้นะฮะผมอยู่ในเกม Forza Horizon 5 นะฮะคือในคลิปที่แล้วนะฮะมีน้องคนหนึ่งส่งคอมเมนต์มาว่าเฮ้ยพี่ถ้าพี่อยาก drift มันๆนะพี่ไปเล่น map ผมไหมเป็น map Initial D อะไรอย่างเงี้ยฮะโอเคงั้นผมจะรีวิวรถสักคันหนึ่งในเรื่อง Initial D นะฮะผมก็นั่งคิดอยู่นานฮะผมมีทั้ง 86 มีทั้ง i7 มีทุกอย่างมีทุกคันฮะน้องๆอาจจะชอบแบบเรียวสเกะเคนสเกะหรือว่าทาคุมิใช่ไหมหรือว่าแม้กระทั่งอิสกิทุกคนอาจจะชอบเลยแบบนั้นใช่ไหมฮะแต่วันนี้รถที่เราจะเลือกนั่นก็คือรุ่นพี่ iketani นะฮะก็เลยเอาคันนี้นะครับมาแต่งนั่นก็คือ Silvia s13 มาทีนี้เราก็อยู่หน้าสนามแข่งแล้วนะฮะเราพร้อมที่จะไปแข่งกันแล้วนะฮะเอาล่ะทุกคนอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยนะฮะกลางคืนซะด้วย ไหนๆเราก็จะแบบรีวิวรถ iketani อยู่แล้วก็เลยเลือกสนามแข่งเป็นภูเขานะฮะเฮ้ยโอ้โหออกตัวก็โดนแดกหมดเลยนี่ โอ้โหชิบหายแล้ว เอ้ยเอ้ยอย่าชนเอ้ยอย่าชนกู ไอ้เหี้ยนี่ มันชนผมทุกคนมันชนผมอ่ะคือรถเราขับหลังนะ ไอ้เหี้ยแล้วฝนมันถนนทำไมมันดูแบบดูเหมือนมีน้ำวะ เฮ้ยหลบไปดิโอ้โหกว่าจะเร่งขึ้นเออ อย่าชนพี่น้อง หลบไปหลบไป เบรกก่อน เอามาดิ เฮ้ยเบรกนิดนึงเบรกนิดนึง เฮ้ยเจ็บขอแปะตูดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยหลบไปไอ้หนุ่ม นี่ไงการกิน checkpoint แบบนี้ แปะตูดเลย ชิบหายแล้ว เอ้ยเกือบแหก เฮ้ยเฮ้ยมันมาทางนี้เออ เวนเอ้ย รถเรามันไม่ค่อยแรงเลยว่ะ <laughs> เฮ้ยกูอยากได้เทอร์โบมากเลยตอนเนี้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนทิ้งห่างกูใช้ทางลัดแล้ว มาดิครับพี่ใช้ทางลัดแล้วนะพี่หงายการ์ดแล้วนะ ไอ้หนุ่มกูหงายการ์ดเอ้ยตามบทไอ้หนุ่ม โอ้โหเรียกไม่ยินไม่หันเลยเว้ยเฮ้ย ไปไม่รอกันเลย ไปไม่รอนี่ไงงั้นกูแซงแบบไม่รอเลย เบรกนิดนึงอ่ะเบรกอีกนิดนึงอ่ะเบรกอีกนิดนึง สไลด์อีกแล้ว
Watch this real quick. Wake your ass up, it's Sway in the morning. I brushed my teeth and now I'm yawning. I jumped in the Sprinter van heading down the street trying to get
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเสาไฟฟ้าใจเย็น <laughs> มัวแต่มองข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
I stopped to talk to a cute little hoe. She say, Snoop Dogg, can
เฮ้ยนี่ไง iketani มาแล้ว
So then I kept
เชนเกียร์ลงนิดนึง iketani ใจเย็นๆนะ อือหือ
I had some dope in my pocket, then the cops put me over and they said, Snoop, can we have
อือหือแทบจะกั้นหายใจ ไม่ใช่กั้นหายใจเข้าโค้งนะกั้นหายใจให้แม่งแบบสุดเกียร์ไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> กว่ารอบมันจะสุดอะแม่งใช้เวลาโคตรนาน
It's the morning show on the radio. Shade 4-5, Sway do it up. What? Have to be in the cut. We about to fuck it up. Jamie Foxx to the left, and I'm so deaf. I can do the shit until I run out of breath.
รถเรามีตั้ง5เกียร์นะแต่ตอนนี้เราก็ใช้ได้แค่3เกียร์ <laughs> คือรถมันขึ้นเขาอะเราไม่มีแรงพอที่จะเปลี่ยนเกียร์4เลยอะ
Sing it to me, dog.
เอ้ยเกือบชนหัวหัวเกือบชน นี่ไง เอ้ยไม่เท่าไหร่นี่ว่า โอ้เชนเกียร์2ก่อนเลย
Exclusive in the morning.
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
Oh, I'm waiting on it. Here we go. Here we go. Don't listen to this.
โอ้อยากเอาไปแต่งนะนี่
Yeah.
เออ
Yeah.
ได้เปลี่ยนเกียร์4แล้วเว้ยเฮ้ย ชิบหาย รู้สึกว่าเกียร์4พอเปลี่ยนเกียร์4แล้วรู้สึกว่ารถมันเบาแบบมันล่อนน่ะเออ
Shade 1, 2, 3, 4, 5. Snoop Dogg, Jamie Foxx on my side.
เออมาดิ
To the right, Heather B, where
เราโค้งได้สวยงามครับผม
Dogg about to drop.
เบรกอีกนิดนึง ชิบหายแล้ว โอ้ยเชนเกียร์2ก่อนเลย ขึ้นเขาแม่งไม่มีแรงจริง
Sway in the morning, Shade 4-5.
เอ้ย iketani สู้เขา iketani มันต้องสุดเส้นชัยแล้ว ชนะแบบใสๆหนุ่ม
I'm waiting on it. Here we go. Here we go. Don't listen to
Get 'em up, get 'em up, dog.
ๆเป็นไงผมชนะแบบไม่ต้องเตรียมกันเลยนะ โอ้ยรถบุบ
Yeah.
มันบุบข้างหลังไปหน่อยนึงโดนกระแทกอะตอนเริ่มต้นน่ะ
Yeah.
That's what we do. Yeah, yeah, yeah.
Let me break it down. It's like Shade 1, 2, 3, 4, 5. Snoop Dogg and Jamie Foxx on my side. I got Sway to the right. Heather B, where you at? Snoop Dogg about to drop a rap. I come back with the scratch from the DJ. See, when I rock, they say what he say. It's Snoop Dogg, S and double O P, Jamie.
มาฟังเสียงกันสักเล็กน้อยนะฮะหลังจากที่เราแต่งเครื่องเสร็จ โอ้โหรัวขนาดนี้ ไปแข่งกันเลย อูแสบตาแตกสีกู โอ้โห โอ้โห เออ แค่ออกตัวก็รู้สึกว่ามันไม่น่าจะรอดแล้วว่ะทุกคน เฮ้ยแต่เร็วอยู่นะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้โห ชนไปแล้ว โอ้โห โอ้โห มันสะบัด สะบัด สะบัด เออ โอ้โห โอเค เข้าใจแล้ว เกียร์สองห้ามไปเข้ามันเลยนะ อย่าไปยุ่งกับมันเกียร์สองอ่ะ รอบมันจัดเกิน อือหือ อุ้ย แต่พอเราค้างอยู่เกียร์สี่เนี่ยมันก็ขับดีอยู่นะ เฮ้ย หลบไปดิ ไอ้คันส้ม โอ้โห เอ้ย เข้าเกียร์สามก็ได้ว่ะ เข้าโค้งเมื่อกี้อย่างโหด ผมนึกว่ามันต้องประมาณเกียร์สองเกียร์หนึ่ง โหซูเปอร์บังตูด เอาตูดมาบังหน้าผม มึงเป็นเพื่อนกับ GTR หรือเปล่า โอ้โห เบรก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  ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย อย่าบังพี่น้อง ไอ้เล็กซัสหลบไป เป็นไงกลุ่มนำเรามีแต่รถญี่ปุ่นนะฮะ อือหือ ทางตรงสู้ไปยังไง สู้ไม่ได้เลย หมายถึงมันนะ <laughs> เอ้ย รถพี่แรงน้องพี่แต่งมาแล้ว อือหือ โอ้โห เข้าโค้งแบบสไลด์ ใจเย็นน้อง อย่าโชว์เยอะ เดี๋ยวก็หมั่นไส้ เอ้ย ใจเย็นๆนะ เอ้ย ใจเย็น iketani โอ้โห เข้าโค้งทีสะบัด สะบัด สะบัด โอ้โอ้เบรกนิดนึง เสียวแหก ตรงนี้สะพานด้วย <laughs> เฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่าชนนะ เออ เออ ดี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  ผมจะพยายามไม่ให้มันชนนะ เสียดาย โอ้ แต่ไฟท้ายเราแตกแล้ว เฮ้ย โอ้ชนะแล้วเหรอวะ เอาอีกสักด่านไหม รู้สึกมันยังไม่สะใจเลยอ่ะ ยังสนุกอยู่เลยอะ คราวนี้เรามาแข่งแบบ street race กันบ้างนะฮะ โอ้โห แลมโบเลยเหรอ แลมโบมาแข่งกับ Silvia นะ โอ้เชฟโรเลตนี่ว่า ออกตัวต้องออกตัวเกียร์สามไอ้เหี้ย แม่งไม่งั้นแม่งฟรีอยู่กับที่ไอ้เวน เอ้ยหลบไปน้องเอาแลมโบมาด้วยเหรอโอ้โห ชนะแลมโบแล้วครับน้องๆเออ หลบไปดิเออทางนี้ทางนี้นี่ อุ้ยเกือบแตก อุ้ยไอเวน
Let me break it down. It's like Shade 1, 2, 3, 4, 5.
โอ้ย
Snoop Dogg, Jamie Foxx on my side. I got sway to the right. Heather B, where you at? Snoop Dogg about to drop a rap.
ชิบหายแล้วว่ะ
Back with the scratch.
อือหือกระแทกไปหนึ่งดอก
See when I rock and say
เชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว ตามกลุ่มนั้นไม่ทันเลยว่ะ
double O B, Jamie, you see me, we still E L 4. Let me break it down and show you my skills, 'cause I can do it for real.
โอ้ย
They had something on the internet about a white girl, but I didn't get upset. I just chilled.
โอ้โหเหยียบบิดปุ๊บสไลด์ทันทีเกียร์สามพระเจ้า
On my mission, it really didn't matter.
เฮ้ย หลบไป เฮ้ยเฮ้ยขอกูแซงหน่อย ตามบทไง เออตามบทคือกูต้องชนะไงเพื่อนเข้าใจไหม สิทธิสตรีมเมอร์น่ะนายรู้จักหรือเปล่า โอ้โห เอ้ยเอ้ยมันจะชนตูดผม ชิบหายแล้วบินอย่างนี้อ้อ
Get you on your knees, yeah.
อย่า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 
In the morning.
อย่าได้คิดจะมาชนตูดพี่ รถพี่ก็หมุนพออยู่แล้ว
Watch this real quick. Wake your ass up, it's sway in the morning.
โอ้โห
I brushed my teeth and now I'm yawning. I jumped in the Sprinter van, heading down the streets trying to get to the radio station to get complete.
โอ้โห เออ
I stopped to get me something to eat
เอ้ยเอ้ยวงเวียน เออโอ้โหสะบัดสะบัดสะบัด
She say, Snoop Dogg, can I go? I said, nah, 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 no. So then I kept pushing on to the spot.
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
I had some dope in my pocket.
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้คันสีแดงอาคังสีแดง เออ
I shot, you mean a picture? Yeah.
ชิบหายแล้ว
So I can get rid of all of this smoke in my
โหอาคังสีแรง อีไปไม่เบรกเลย โอ้โห อีไปไม่ลาสักคำ โอ้โห ที่สองเฉย มา ครั้งนี้พี่รุ่นพี่ iketani กลับมาพร้อมกับ RB26 นี่ เกียร์เดี๋ยวค่อยจูน ซิ่งแม่งไปก่อนเลยแล้วกัน
My breath smell good 'cause I rushed with some motherfucking chronic this morning. Can you smell that?
There's nothing more left to say.
Sing it to me, dog.
Up in the morning with my nigga Sway and my nigga Snoop. What you wanna do?
เออ
Shade 4, 5,
About to get you on your knees.
Get 'em up, dog.
แบตจอยก็จะหมด ชิบหายเลี้ยว
Get 'em up, get 'em up, dog.
About to get you on your knees.
โอ้โห พอมันเป็นเครื่อง RB26 ปุ๊บแม่งสบายเลยว่ะ
Smoking weed with Snoop.
Yeah.
That's what we
โอ้โห
yeah.
Let me break it down. It's like Shade 1, 2, 3, 4, 5. Snoop Dogg, Jamie Foxx on my side.
เครื่อง RB26 อย่างแจ่มทุกคน
I got Sway to the right. Heather B, where you at? Snoop Dogg about to drop
About to
iketani ตึงตึงตื้อดึงตึง
Get 'em up, dog.
เอ้ย
Get 'em up,
iketani ตึงตึงใจเย็นๆนะ
dog.
ไอ้เหี้ย
Yeah.
อือหือ เปลี่ยนเกียร์สี่เข้าไป
Yeah.
อือหือสะบัดออกมา
Let me break it down. It's like Shade 1, 2, 3, 4, 5. Snoop Dogg, Jamie Foxx on my side. I got Sway to the right.
มันจะถึงล้านแต้มป่ะวะ ผมไม่เคยเล่นคันนี้ถึงล้านแต้มเลยมั้ง
Back with a scratch from the DJ.
iketani ตึงตึงตื้อดึงตึง
It's Snoop Dogg S-O-O-P. Jamie.
ปกติแล้วผมจะเล่นสนามนี้ส่วนใหญ่ผมทำสกอร์แล้วกันทำสกอร์ drift เนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ Supra นะฮะ เฮ้ยผมเคยรีวิวไปหรือยังวะ
About a white girl, but I didn't get upset. I just chilled,
อือหือ
paid it no attention, and kept to my mention on my mission. It really didn't matter. But right about now, my pockets getting a little fatter, so I sat her down and I gave her some game.
อือหือ
I said,
ตึงตึงตื้อดึงตึง iketani
the only the ass the homie
<laughs> ผมว่าผมติดไปแล้วอ่ะ
he is stony. That means you be on the block by yourself getting shot, and you might not make it to your block, so do not talk about SNOOP
อุ้ยเกือบชน ไม่น่าจะถึงล้านแต้มแน่เลย
AD. You feel me?
About to get you on your knees.
Get you on your knees, yeah.
Can I see him smoking weed with Snoop?
เอ้ยเกือบหมุน
Oh, it's way in the morning. That's what it is. Watch this real quick.
Talk to him, Snoop.
Wake your ass up, it's Sway in the morning. I brushed my teeth and now I'm yawning. I jumped in the Sprinter van heading down the streets trying to get to the radio station to get complete.
Yes.
I stopped to get me something to eat at the store. I stopped to talk to a cute little hoe. She say, Snoop Dogg, can I go? I said, nah, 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 no. So then I kept pushing on to the spot. But when I got there, I had to drop it like it's hot. I had some dope in my pocket, then the cops pulled me over and they said, Snoop, can we have a shot? A shot? You mean a picture? Hit it. Take it real quick so I can get rid of all of this smoke in my pocket. Go upstairs with cops turn, no time to learn. Let me show you how we go when I'm listening to the show. It's the morning show on the radio. Shade 4-5, yeah. Sway do it up. What? Have to be in the cut. We about to fuck it up. Jamie Foxx to the right and
เฮ้ยกระบะหวัดดี
I can do the shit until I run out of
เราเจอเพื่อนร่วมทางเราต้องสวัสดีทักทายนะครับ
Fresh little I brush with some For the chronic this morning.
เหมือนเวลาเราไปเดินป่าที่ญี่ปุ่นแล้วเราเจอหมีแล้วก็ต้องคนนิจิวะ
Nothing
<laughs>
Sing it.
แล้วหมีเขาก็จะแบบว่าคนนิจิวะกลับ
with my nigga Sway and my nigga Snoop.
แต่ในชีวิตจริงหมีตะปบมึงแน่ไอ้เหี้ยเมื่อมึงไปบอกว่าเออคนนิจิวะ <laughs> หมีแม่งตะปบแดกหัวมึง
Shade 4-5 exclusive in the morning.
Bound to get you on your knees.
Get 'em up, dog.
Oh, I'm waiting on it. Here we go. Here we go. Don't listen to this.
Get 'em up, get 'em up, dog.
โอ้มันได้แค่930,000เองว่ะมันไม่ถึงล้านแต้มอ่ะ
Yeah.
เฮ้ย iketani ใจเย็นๆโอเคครับทุกคนเป็นไงรถ Silvia ของ iketani ผมสุดยอดไปเลยปะล่ะรุ่นพี่ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบซีรีส์เกมนี้ก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะขอฝากซีรีส์เกมแข่งแต่งแข่ง drift ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะฮะแล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ bye bye จ้า